สวัสดีค่ะมื้อนี้เจ๊จิ๋มใหญ่ จะพาไปไสบ่บอก อย่าสิฮู้เอง หอดบอด เวิง หอนก็หอนพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้ได้ดันเวิงผมแดงมันจะใสนั่นมันจะพัทยาได้นั่น เมียเศร้าได้นั่นเมียเศร้าได้นั่น
แดงกินอะไร
เอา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 ไป
ไปไป
ไปหัวลุกกันกัน
ไป ไป นี่ค่ะเลย
เปลี่ยนกันแง่เอาผู้นี้จะแง่ถือคู่ว่า
ลูก กินได้อยู่บ่นี่
ได้
ลูกขึ้นหน่อยเถอะ
ไหน
ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดาราไปแล้ว
นี่บ่
เออ
ใส่มามันคือเงี้ยตีเดี๋ยวบ่ละลายแล้ว
นั่นแหละ
ไปแย่มันไม่ได้ตี เอาแง่มันสิตกอยู่บ่
เออลอง
มันมีเป็นอันนั้นอยู่เป็นอันนี้มันตะปูนั่นอันนั้นลงมาก่อนลงมา
เออ ลงแล้ว
ดึง อู้ ได้บ่
โอ้นั่นนู่นนั่น
ใส่ใส่
นี่ได้แล้ว
ได้ใช่นะ
ส่งดาวที่ไม่ใช่ที่ของดาว ดาวรับไม่ได้
เราต้องกลับไปไหนคะ
ต่อไปห้าง ดาวอยากกินสตาร์บัค
บู
ไม่ใช่ชาเขียวแก้ว25 บาท
ดาวมีเงินในบัญชีเท่าไหร่คะ
20ไอ้ตะกล่องของเงินหาบาทที่ไปซื้อ
เออได้แล้วได้แล้ว
ชาเขียว ใจให้ตากล้องสุดดอกเรานะคะ เพื่อทำการต่อยปักง่ายนะคะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่จ้ะให้กำลังใจกล่องนะเร็ว กล่องกล่อง กล่องกล่อง จะต่อยได้ไหม จะต่อยได้หรือเปล่า จะต่อยได้หรือเปล่า จะต่อยได้ไหม จะต่อยได้ไหม
เด็ก ว้าย
คือบักยางค่ะยางบักยางสมซื้อค่ะยางเต็มมือเลยค่ะ
มึงเท่าไหร่นะคะ อีกจังนายก็เต็มละค่ะ
แม่ค่ะค่ะนายื้อค่ะนายื้อ
เง
เงื้อแบบทวมค่ะเลย
เมืองผู้สาวค่ะ3 2
อาจจะบอกให้ว่า เอาละอันนั้นนะเขา
นี่นะคะเข้ากันมาเก็บบักย่าง
ซื้อใหม่
แบบว่า
สวัสดีค่ะ
มุนอกโลกอุ้ยเหงื่อแบบเต็มอ่ะเหงื่อแบบไหลอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจ้าเที่ยพ่อด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนี้ด้วยค่ะ กดติดตามน้องนี้ด้วยค่ะ
เฮ้
ว่าอันนี้คือกันโมเมนป่าบอสจะมาไทย ป่าบอกตอนล่ำเขาจะจังอันนั้น บอกไปโลดถ้ามีโอกาสได้บอก
นี่ นี่อันนี้มันบ่คะ ต้นมัน
บอก
อ๋ออันนี้
เออ
อันนี้คือต้นมันนะคะลูกมันสิเป็นจังซี่
เนี่ยค่ะนี่เป็นท่านที่สุกเลย
แมนค่ะ ดึงมาได้ค่ะ
ใบใหม่ นี่มันยังไม่สุกค่ะถ้ามันสีสุกมันเป็นสีเหลืองๆนะคะเด้อ
นี่นะคะ คำว่าสุกมันคือมันสิเป็นจังซี่
ตอนนี้เลยค่ะเรากำลังอยู่ใน
นี่ค่ะ
ขั้วโลกสายของป่าอเมซอน
นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังสิย่างไปเบิงอนาคอนดาที่ตัวใหญ่สุดในโลก
โชว์กล้ามหน่อยครับโชว์กล้ามหน่อยครับ สุดหล่อโชว์กล้ามหน่อยครับ
ก็ใคร
ว้าวกล้ามแบบแข็งแรงมากเลยครับสุดหล่อ
ก็เดี๋ยววันนั้น
มุ้ย
บ้านปากฟางหนู
มุ้ย
โอ้เอาลงเอาลงเอาลงโถมันสิตก พ่อไปพ่อหรอบอก
ไป เออเข้ากับสิจับ
เห็นบ่ล่ะ
ไปก่อนจ้ะ
พี่รอน้องด้วย
เอา
รูปแบบเป็นไง
ไปค่ะไปค่ะยังค่ะ
รูปแบบกันยักษ์แล้วมันแยงอย่าง
เราเข้ามาแย่อย่างคะ
ทำไมแย่บักยางค่ะ
เอ้ยเป็นจังไงคะลูกมันเป็นกลมๆค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะ นี่
ต่อไปไปทำการตาม
ต่อไปเขาสิเบทำการตำกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ตำใส่
ตำใส่ครก
ไปค่ะย่างค่ะย่าง เล่เล่
อันนี้ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเราไม่ชินเลย เราเคยเดินแต่ในห้าง เราไม่เคยมาเดินในดงในป่า ชีวิตมันลำบาก
ย้อนแสง
ค่ะหลังจากนะคะที่เฮาในเขาไปนิ่วปลาเมซอนเพื่อคนเฮาวัตถุดิบหลักของมื้อนี้นะคะเฮาก็ได้วัตถุดิบกันมาแล้วค่ะนั่นก็คือหยังคะ
บักยางปลาค่ะ
มีหยังเนี่ยคะมื้อนี้
มีบักพริก มีหอม มีมะเขือ แล้วก็มีบักยาง
แล้วก็ขาด
มาได้เลย
อีกอย่างหนึงบ่ได้เลยคือ
ผงนัวค่ะ
ค่ะในระดับต่อไปนะคะเฮาก็สิมา ตำค่ะ ยังก่อนยังก่อนยัง
แดงค่ะ
วันนี้เฮากันแล้วนะคะเฮากันสิมาซิมกันเบิง
ซิมเบิ่ง
ตวง แบบปะ
แซ่บ
มันแซ่บได้จังได้คนไทยให้กันเอง
แซ่บ
อุ้ยแซ่บซวงมาก
สุดยอดเลยค่ะ แซ่บ มือไหนไปผ้าหาแนวกินไหมได้ค่ะเด้อวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ